ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมครับสำหรับคลิปนี้ครับผมทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยจะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับลาวพัฒนาครับพี่น้องครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับผมในงวดที่ผ่านมาครับผมครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สาม สอง ครับผมสำหรับเลขล่างออก แปด เก้า ครับพี่น้อง ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานครับผมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ยังบ่ทันได้โชคได้หมานครับผมครับซึ่งงวดที่ผ่านมาก็พลาดโอกาสดีๆไปเนาะพี่น้องครับกับบ่ต้องเสียใจครับผมครับสำหรับแนวทางและวิธีการครับผมเข้ามาเบิ่งกันครับกับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องก็จะพาพี่น้องกลับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของเซียนครับผมอีกท่านหนึ่งครับผมครับของอ่าสุดใจพารวยครับพี่น้องครับก็ขอฝากเอาไว้อีกเนาะครับเนาะกับอีกครับผมหนึ่งสำนักครับผมครับที่ตัวเลขแนวทางของเพิ่นครับผมเข้ามาครับแปดงวดงวดที่เก้าที่ผ่านมาหลุดไปครับพี่น้องครับถึงสถิติดีขนาดนี้ครับพี่น้องก็บ่ควรพลาดเนาะครับเนาะครับสำหรับครับผม ตัวเลขแนวทางครับในงวดที่ผ่านมาครับของสุดใจพารวยครับพี่น้องครับบนล่างครับพี่น้องวิ่งแปดกับสี่ครับผมซึ่งเลขวิ่งกับเขาครับแปดเก้าเนาะพี่น้องเต็มๆเลยครับผมสำหรับเลขจับคู่ครับก็ถือว่าหลุดไปบ่เป็นหยังครับพี่น้องครับมาเบิ่งเนาะครับเนาะใกล้เคียงในตัวที่หลุดก็ได้ครับผมครับ ครับสำหรับงวดนี้ครับพี่น้อง เข้ามากันแล้วก็รอเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมนำกันครับผมครับขอให้พี่น้องโชคหมานครับผมกับตัวเลขแนวทางของสุดใจพารวยครับ ครับสำหรับลาวพัฒนาครับพี่น้องในงวดที่จะถึงนะครับเนาะครับหรือว่าครับวันจันทร์ครับพี่น้องก็คือมื้อนี้แหละครับผม ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง ครับสำหรับครับผม แสงกับบ่ปานใดเนาะพี่น้องมันฝนตกครับพี่น้องตกแห้งอยู่ข้างนอกครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับลาวพัฒนาในงวดที่จะถึงวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ครับผมที่ยี่สิบสี่กคขออนุญาตเขียนตัวย่อเด้อพี่น้องมันจะสุดแล้ว <laughs> กคหกหกครับผม ครับแสงบ่พอปานใดครับเวลาโฟกัสกล้องก็สิโฟกัสยาก ครับสำหรับครับผมมื้อนี้ครับจะพาไปกับผมติดตามตัวเลข ลาว พัฒนาครับผิดแต่แรกเลยพี่น้องครับเขียนหนังสือนี่บ่ระวังบ่ได้ ครับลาวพัฒนาครับตัวเลขแนวทางของ อาจารย์เนาะครับเนาะ สุดใจ พารวย ครับ สำหรับตัวเลขครับผมไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเลยพี่น้อง บนล่าง บนล่างวิ่งรูด แปดกับสามครับ สำหรับเลขวิ่งครับพี่น้อง อาจารย์เพิ่นกระเด็นมาให้ที่เลขสามครับรองแปด ครับไปเบิ้งครับผมในส่วนของตัวเลขจับคู่กันครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขจับคู่คู่แรกครับผม กะไปเบิ้งเลขติดกันก่อนนะครับเนาะเพิ่นมีเลขติดมาให้นำ สอง สามสี่ เจ็ด แปด เก้า ครับสำหรับจับคู่ครับพี่น้องคู่แรก สองเจ็ด สองแปด สองเก้าครับจะมีเสียงดังรบกวน จักหน่อยเด้อพี่น้องครับเนื่องด้วยฝนตกข้างนอก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ครับ สำหรับอาจารย์สุดใจก็มีตัวกันไหมน้ำเนาะพี่น้อง ครับตัวกันครับผม กันก็มี เจ็ดเก้าสองสี่ ครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ครับมีหลายท่านที่คอมเมนต์เข้ามาว่าครับเสียงเบาเนาะพี่น้องครับก็จะพยายามครับผมตะเบงเสียงออกให้สุดๆครับผมครับถ้ายังเบาอยู่ก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องเอาไว้ครับผมครับเนื่องด้วย สังเกตเบิ่งแล้วโทนเสียงมันสิบ่แม่นโทนเสียงสูงมันบ่เข้าเฮาได้บ่พี่น้องครับแต่เว้าแฮงอยู่เด้ครับผมครับผู้อยู่ไกลก็สิเหลียวเบิ่งหน้าพู้นแหละย่างกายก็ได้ครับผมเพราะว่าเหมือนกับตะโกนออกมาเนาะพี่น้องครับเพิ่นก็สิมองเฮานิดนึงก็บ่เป็นหยังครับเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะจะได้ชัดเจนครับกับตัวเลขแนวทางครับผมของเซียนสุดใจพารวยครับพี่น้องครับกับเลขลาวพัฒนาครับขออนุญาตครับผมขีดเส้นเอาไว้ให้ครับสำหรับตัวเด่นๆครับพี่น้องครับเพิ่นก็สิเน้นมาให้ก็จะมีสามเจ็ด สามแปด สามเก้าครับขออนุญาตวงกลมไปเลยเนาะพี่น้องมันจะได้แตกต่างจากตัวอื่นครับเนื่องด้วยสีไฮไลท์มันหมดพี่น้องครับสำหรับครับผมครับตัวตัวร่องครับพี่น้องก็จะมีสองเจ็ด สองแปด สองเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าครับสำหรับตัวกันครับพี่น้องครับตัวกันก็จะมีเจ็ดเก้าสองสี่ครับผมพี่น้องบ่ควรพลาดครับกับตัวเลขแนวทางครับผมของเซียนครับผมสุดใจพารวยครับผมครับฝากพี่น้องเอาไว้ครับเวลาเห็นตัวเลขแนวทางครับพี่น้องอย่าลืมครับผมแคปหน้าจอเอาไว้ครับพี่น้องจะบ่ได้พลาดครับผมแคปเอาไว้ไปเทียบเคียงครับผมมีหลายครับผมพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านที่เพิ่นเฮ็ดครับผมครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นก็ว่าครับกะเฮ็ดคือกันครับผมกับบ่าวแหลมว่าครับเอาไปเทียบเคียงเบิ่งครับก็ได้ทั้งบนทั้งล่างก็ดีใจนำครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่โชคหมานกันเนาะครับเนาะครับสำหรับพี่น้องท่านใหม่ที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมครับผมกดติดตามมาไว้ครับผมครับตัวเลขแนวทางครับผมลาวพัฒนาครับมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับเลือกหลายสำนักเลยแหละครับผมครับเบิ่งสถิติครับพี่น้องเปิดย้อนหลังเบิ่งครับว่ามีสำนักใดกันบ้างเนาะครับที่เข้าครับผมแบบใดครับเบิ่งกันเรื่อยๆครับผมครับก็ขอบพระคุณสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับผมครับสำหรับช่องบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยครับพี่น้องครับสำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางครับผมมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผมปังๆกันเด้อครับผมครับกับตัวเลขแนวทางครับผมของครับผมเซียนครับผมสุดใจพารวยครับพี่น้องครับสำหรับครับผมมื้อนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับผมครับ ขอให้พี่น้องโชคหมานครับผมร่ำรวยถูกหวยกันโว้ทุกผู้ทุกคนครับผมครับกับตัวเลขกับแนวทางครับผมของท่านอาจารย์ครับผมสุดใจพารวยครับผมครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมครับผมก้าวพารวยครับผมก็ต้องขอตัวลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม